Welcome to บ้านเลียบ นี่เจ้าแม่ซ่อนกลิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหนองบ้านเลียบ เจ้าของฉายา อีซ่อนตาทิพย์
ผัวมึงอะขี้เหล้า ถ่ายเงินมึงทุกวันไม่มีให้ก็โดนกระทืบโคตรแม่นเลย
ส่วนนี่สารวัตรหน้าใหม่ใจถึงพึ่งได้
ฉันอยากให้คุณสอบสวนผีอะ
กับภารกิจสายมู
ผีหมาพ่อมึงเนาะ
ที่สุดท้ายทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรัก
สัญญากับผมนะ ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ คุณจะหนีไป เพราะว่าถ้าคุณเป็นอะไรไป ผมคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ
เล่นของปะเนี่ย
คงเป็นเพราะคาถาคงกระพันชาตรีที่ตระกูลผมสืบทอดมากว่าร้อยปีอะคุณ
คาถาอะไรอ่ะบอกฉันหน่อยสิ
อปัตชิเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติกึดกึดกึดแพ้ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย
อปัจจยาอปติ